มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย เปิดตัว Mitsubishi Pajero Sport Special Edition เพื่อร่วมฉลองการครบรอบ 60 ปี ของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมบริจาครายได้ส่วนหนึ่งเพื่อการกุศล และตอบแทนสังคมไทย โดย Pajero Sport Special Edition มีจำนวนการผลิตที่จำกัด Mitsubishi Pajero Sport Special Edition ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของรุ่น GT Premium มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ดีไซน์ภายนอกด้วยสีสันที่โดดเด่น และดึงดูดทุกสายตา ด้วยสีแดงใหม่ Medium Red พร้อมติดตั้งสัญลักษณ์รุ่นพิเศษฉลอง 60 ปี ที่ด้านข้างและล้ออลอย ภายในดีไซน์พิเศษ ด้วยสัญลักษณ์รุ่นพิเศษฉลอง 60 ปี ที่พนักพิงศีรษะ และแผ่นกันรอยที่ขอบประตู Pajero Sport Special Edition ยังมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือแบบไร้สายที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ตลอดจนซองใส่กุญแจอัจฉริยะแบบ KOS พร้อมสัญลักษณ์รุ่นพิเศษ ฉลอง 60 ปี พร้อมกันนี้ Mitsubishi Pajero Sport Special Edition ยังติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษที่ดีไซน์เป็นสีดำทั้งหมด ได้แก่ กระจังหน้า ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว ชุดตกแต่งใต้กันชนหน้าหลัง และราวหลังคา Mitsubishi Pajero Sport Special Edition ผสานสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมของรถอเนกประสงค์ เข้ากับความสะดวกสบาย หรูหรา และระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีไซน์ภายนอกยังคงความโดดเด่น ด้วยเสาอากาศแบบครีบฉลาม ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมการสั่งงานด้วยระบบแฮนด์ฟรี ทำงานร่วมกับระบบ Mitsubishi Remote Control ภายในห้องโดยสารตกแต่งหรูหราระดับพรีเมียม พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 8 นิ้ว ที่ง่ายต่อการอ่าน สามารถเชื่อมต่อและแสดงข้อมูลจากหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว สนุกสนานในทุกการเดินทาง ด้วยจอภาพบนเพดานขนาด 12.1 นิ้ว พร้อมรีโมทคอนโทรลสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รองรับการเชื่อมต่อผ่าน USB และสมาร์ทโฟนผ่าน HDMI Mitsubishi Pajero Sport Special Edition แรงด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร MIVEC พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และยังครบครันด้วยระบบความปลอดภัย เช่น ระบบเบรกมืออัตโนมัติ และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อจอดอยู่กับที่ ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา พร้อมระบบส่งสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว พร้อมระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และระบบอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยอัจฉริยะ สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Pajero Sport Special Edition มีดังนี้ รุ่น 2.4 GT Premium Two Wheel Drive Special Edition ราคา 1,483,000 บาท รุ่น 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive Special Edition ราคา 1,608,000 บาท พบกับ Mitsubishi Pajero Sport Special Edition ได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ